ไม่รู้พี่น้องจะเห็นไหมเด้อ นี่ ต้นนี้มันอยู่บน มันมาจากรากเดียวกันพี่น้อง เป็นไม้ที่ไปรวมรากกันอยู่ตรงนี้จริงๆพี่น้อง จุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เลย จากการขุดตามแล้วนะพี่น้องนะต้นนี้ เอาจนสุดแขนเลย ต้นนี้โอ๊ตแล้วพี่น้อง ตุ้มแตก สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเป็นเคยนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm ก็ยังอยู่นาเดิมนะพี่น้องเอ้ย คลิปที่แล้วบอกว่าจะยังไม่ตัดหาทรงได้แล้ว ตัดแล้ว แต่ดูดูในอันนี้มันจะไม่สวยนะ คือยังไม่เก็บแผล แต่มันมีทรงแล้ว นี่ แก้ฐานแก้อะไรได้แล้ว สองต้นที่คุยจากคลิปที่แล้ว นี่นะด้านหน้า เด่นตามนี้เลย เดี๋ยวไปปลูก ไปหาต้นใหม่กันต่อไปพี่น้อง เนี่ย ขยับนิดนึง <laughs> คือเตรียมพร้อม ถ้าเกิดมันไม่ได้จะได้หา เดินหาต่อไป ไปลงมือคุดกันเลยทีนี้ โอ้ย ไหลมันเริ่มล้าแล้วเหรอพี่น้อง มันมันเลยเริ่มแบบเหนื่อยๆ ภาษา Korat อ่ะ มันก็ประมาณว่า อืม เมื่อยเมื่อยเหนื่อยๆปนๆกันน่ะ คืออารมณ์แบบว่า ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย เออ ไม่สบายตัวสบายใจนะ เหนื่อยๆ เหมือนอยากนอนอ่ะ <laughs> เอาไปดูไม้ดีกว่า ตอนนี้ที่เห็นที่แรกเห็นข้างบนช่วงนี้นี่ยิ้มเลยนะ พี่น้องจะเห็นไหม เป็นเงาแดด เนี่ย ดูเก่า เหนื่อยได้ไม่มีรากฝอยเป็นกิ่วเป็นรูหนู ค่อยๆหากันไปดิพี่น้องเอ้ย เนี่ย สายโค้ดจริงๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดินไต่หัวคะนาเดินตาม ตาก็มอง หาตะโก เอาละพี่น้อง คือถึงคอ หลังจากที่ เดินหามานะ กิโลกว่าๆใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าๆคือเดินวนทุกหัวคะนา แล้วก็แค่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  แค่มาประมาณ สิบสี่ สิบสี่ต้นนะ แค่มาเรื่อยๆ อันไหนดูน่าสนใจ จน จนยุดละ จนท่อ คือถอดกล้องเก็บแล้วอะไรแล้วนะ ว่าว่าคลิปนี้คงฟ้าวแล้ว คงไม่ได้สักต้นนั่นแหละ มาดูต้นนี้ เนี่ย อยู่ อยู่หัวคะนา เป็นนาล่างนะพี่น้อง เขาไม่ได้ทำนา เดินวนน่ะ อันนี้ก็เป็น ตะโกใต้ดินเหมือนกันเนี่ยโผล่มามามาแค่ยอด แต่ตอนที่เปิดหนาดินน่ะ คือผมรุ่นไง เก็บโทรศัพท์เก็บอะไรแล้ว เลยไม่ได้เอาออกมาถ่าย ตอนแรกก็ว่าจะ คงกลับบ้านฟาวเลยไม่ได้ถ่าย แต่ก็เห็นพอโคตรมาแล้วก็เออหายเหนื่อยแล้วก็เลยเอามาถ่ายต่อ มันก็เป็นไม้ท้าทายความสามารถเรียกแล้วนะครับพี่น้องเป็นไม้ตะโกใต้ดินเนาะเดี๋ยวมาดูกันท้าทายยังไงคือต้องแยกล่างเหมือนเดิม ไม่รู้พี่น้องจะเห็นไหมเด้อ นี่ ต้นนี้มันอยู่บนมันมาจากรากเดียวกันพี่น้อง เนี่ยกอเดียวกัน รากฝอยก็มีนะในของมันเนี่ย ของต้นเนี่ยอันนี้จะเป็นออกสไตล์โคนคู่ เนี่ย แต่มันต้องเบี่ยงหนาอย่างเงี้ย ก็ได้ถ้าอยากได้ต้นเดียวก็ตัดอันนี้ทิ้งซะ เอาไว้ต้นเดียว มันจะคุ้มค่าเหนื่อยไหมน่ะแต่ผมว่าอย่างเงี้ยมันสวยคือแค่ไปเก็บตรงนี้มันออก เนี่ย ไปเก็บ ไอ้นี่ให้มันดูหายบวม วิเคราะห์ตั้งแต่ยังนั่นคือถือโอกาสพักเหนื่อยเหมือนกันเหมือนเดิมทุกครั้งเลยพี่น้องแต่ต้นเนี้ย เสียดายมากเลย คือเอาได้ไหมเอาได้นะ ถ้าถ้าต้นมันไม่แตกอะที่แรกจะเอาแค่นี้ตั้งใจนะเห็นมันเอี้ยว เนี่ยเห็นไหมมันมันจะโคตรเอี้ยวตีโค้งมาเลย นี่ผมก็ซับดินไปซับดินมาก็ตัดรากฝอยมันออกไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ย จนลงมาถึงนี่แหละ คือเป้าหมายไอ้ตัวเนี้ย มันอยู่บนไงต้องเอาตัวนี้ออกก่อน มันเป็นเป็นไม้เป็นมาจากกอเดียวกันน่ะ แต่ผมต้องแยกเอาเอาต้นนี้ออกก่อน แล้วก็ถ้ามันได้ก็จะเอากอนี้เอาต้นนี้ตามหลัง นี่ ต้องต้องคูดลึกเป็นศอกอะ แต่ต้นนู่นไม่ได้ดอกดูแล้ว ซื้อได้เดี๋ยวพิจารณาอีกทีนึงเอาต้นนี้ก่อน เดี๋ยวผมขอขุดต่อก่อน หนานี่ไม่สวยนะหนานี่อาจจะดูสวยแต่ต้องเก็บอันนี้ อ่ะลุยต่อ ต้องขุดกันแบบ ถนอมมากเบามือมากรากฝอยก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสรอด คืออยากได้ทั้งสองอ่ะ เป็นคนโลภ ตัวนี้ปวกนึงแต่คงต้องมาวันพรุ่งนี้ อยู่ในละแวกเดียวกัน ซึ่งดูแล้วน่าสนใจนะแต่ยังไม่ได้แวกดูเท่าไหร่แล้ว เอาเอาเอาตอนนี้ให้รอดก่อนเถอะเขียวเอ้ย <laughs> มันเหนื่อยจากการเดินพี่น้อง แล้วมันก็คุยมาทุกต้นเนาะ คุยหามาตลอดทาง มันก็เลยสะสมความเหนื่อยล้า เป็นไม้ที่ไปรวมรากกันอยู่ตรงนี้จริงๆพี่น้องจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เลย นี่ ต้องต้องค่อยๆแซะแยกล่าง รากฝอยก็มีพวกมัน อืมท้าทายฝีมือเหลือเกิน แต่เพื่อความปลอดภัยนะ มัดไว้ก่อนเหมือนเดิม มัน มันเลื่อยมันเลื่อยละ ขาดการพิษพี่น้องเอ๋ย มันไม่ใช่รากเดียวกัน เป็นคนละรากรากแก้วอ่ะคนละเส้นกันแต่มันอยู่เบียดกันมันอาจจะเกิดจากการที่แบบว่า ไอ้ รอยเขาคุดต้นเก่าทิ้งเผาต้นฟันต้นเก่าทิ้งอ่ะแล้วเผา มันก็เกิด เกิดจากรากเอฟห่างกัน นี่ คนละราก ได้แล้วหนึ่ง นี่ โอ้ ตอนนี้สวยนะ เนี่ย ลีลา มันมันเกิดจากรากคนละเส้นมันไม่ใช่รากเส้นเดียวกัน มันไม่ได้มารวมกันเลยคนละเส้นเลยของใครของมันแต่ว่ามันน่าจะเกิดจากการที่แบบว่า มันเคยเป็นต้น อยู่แล้วเขามาปั้นหัวคะนาทับ แล้วมันก็เลยมาเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา แต่มันก็อายุเยอะนะ หลายสิบปี <laughs> นี่ ได้ละ ต้นนี้ได้ทรงนี้นะ รากฝอยก็มีพอพอสมควร พอได้รุ่นอยู่ เดี๋ยวตัดตุ้มก่อน แล้วต้นนี้ดูที่จะขุดได้ไหมวันนี้ ตอนนี้นะคลิปนี้นะ คือเริ่มเริ่มปวดไหล่แล้ว การขุดตามแล้วนะพี่น้องนะต้นนี้เอาจนสุดแขนเลย นู่น รีบๆอยู่นู่น รากแก้ว ตุ้มมือน้อยเพราะว่ามันต้องเบียดกันกับต้นเนี่ย โอ้โหตอนแรกว่าจะจะไม่ขุดนะว่าจะกลับมาขุดพรุ่งนี้แต่มัน มันกระเทินอะ คือจะมาเอาไม้ต้นเดียวก็คือต้นอื่นก็มีแต่ว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้คงต้องขอพักผ่อนก่อนสักวัน เพราะว่าลุยมาหลายวันแล้ว ตอนนี้ก็หืดขึ้นคอแล้ว ปากแห้งเพาะเลย <laughs> มัน มันสุดแขนจริงๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูทรงข้างบนกัน ทำไมถึงอยากได้ ต้นนี้โอ๊ตแล้วพี่น้องตุ้มแตก คือมันยางรัดไม่ได้ไงมันมันติดต้นเนี้ยมันหามันพยายามผมพยายามที่จะเซาะร่องหาไปเที่ยวยางไปรัด รากฝอยเยอะนะเนี่ย ยาง ยางรัด แล้วรากแก้วก็ตัดฝั่งนี้ไปแล้วครึ่งนึงอย่างที่เห็นมันบอกว่ากี้เนี่ย เนี่ย มันเหลืออยู่ครึ่งนึง ที่ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตัด พยายามที่จะแซะเพื่อที่จะ เอาดินออกแล้วก็เอายางในรัดตุ้มเนี่ย เลยตุ้มแตก อย่าไปโยกมันอ่ะถม อีกปีสองปีมาขุด นี่มันจะได้มีโอกาสรอด เพราะว่ามันยังเหลืออีกฝั่งนู้นที่ยังไม่ได้ขุด อันนี้ไม่สวยหรอกดูแล้ว ส่วนตอนนู้น ไว้วันหลังก่อนเดี๋ยวขอพักสักวันก่อนเดี๋ยวค่อยมาขุด สองสามกอเนี่ยน่าสนใจนะ เดี๋ยวไปดูไม้ที่ขุดแล้วกันไปวิจารณ์ทรงกัน พักผ่อนก่อนออกเดินทาง มาดูไม้กันเหมือนเดิมพี่น้อง ก่อนกลับบ้าน วันนี้ยอมแล้ว ยอมจริงๆวันนี้ คือเดินไกลมาก แดดไม่ร้อนนะเห็น แต่ว่ามันเดินไกลมากเป็นกิโลกิโลกว่าแล้วก็เดินไต่หัวคะนา นี่ตัดรากแก้วแล้ว ต้นต้นนู้นก็โอ๊ตอย่างที่บอกต้นเมื่อกี้นี่ นี่ทรงมันอันนี้ถือโอกาสตัดอันนี้พร้อมเลยไอ้ตรงที่ดูบวม ถ้าใครดูต้นคลิปจะเห็นว่ามันบวมนะช่วงเนี้ย ผมตัดเลย แต่ไปเอาคลิปนกแก้วงับนี่ก็จะได้ไม้ทรงนี่ นี่ อันนี้ต้องไปถมเพื่อไอ้กองลม ลมแรงแท้ๆนี่ ได้ความเก่าไปถมดินอยู่อย่างเงี้ย ก็ตะโกใต้ดินนะเนาะมันก็ต้องเก่าถึงชอบหามันเนี่ย ทรงเนี่ยได้ได้ด้านนี้ด้านหน้าด้านเดียวเด้อพี่น้องทรงบังคับเลย คือ ได้ด้านหน้าด้านเดียวเลยไม่มีให้เลือก แต่ด้านนี้นี่มันดูไม่สวยแล้ว ดูไงก็ไม่สวย ในสายตาผมนะ แต่ใครจะไปเอียงไปอะไรนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะจะไปเอียงองศาไปอะไรเนี่ย อันนี้ก็ตัดประมาณคร่าวๆประมาณนี้ รากฝอยก็มี โอกาสรุ่นอยู่เดี๋ยวผมก็ไปปลูกโอ้ไปเลยกว่าคลิปนี้จะออกก็คง คงรู้ผลนะว่ารอดไม่รอด เพราะคลิปนี้ถ่ายวันที่ สามธันวา คลิปนี้ถ่ายวันที่สามธันวานะพี่น้อง ซึ่งบางทีอาจจะขายไปแล้ว หรืออาจจะยังอบอยู่ <laughs> เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้เดินทางไกลมากเลยเหนื่อยมาก ได้ต้นเดียว เดี๋ยวต้องกลับไปเอาไอ้ต้นที่สองต้นที่ นั่นเท่ากับว่าวันนี้นะได้สามต้น เหนื่อยจนนึกหาเลยพูดไม่ออก <laughs> ก็เอาเหมือนเดิมครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องแห่งนี้ต่อไปนะครับ นี่ กับสวนเขียว Korat Bonsai Farm Kbf เหมือนมันรู้ใจว่าต้องห่อนะ ปิวมาเลย เอาละครับไปละครับสวัสดีครับผม วันนี้เหนื่อยจริงๆยอมรับ สุดๆ